ก่อนที่จะไปรับชมคลิปของผมนะครับผมวันนี้ผมขอโปรโมทเพจนะครับผม Safe Zone Shop นะครับผมเขาจะรับวาดนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผมนี่จะมีพวกแบนเนอร์ด้วยนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะนี่ผมก็แบบ จ้างเขาทำนะอะไรอย่างเงี้ยมันก็ผมว่าสวยดีนะครับผมท่านผู้ชมก็น่าจะประมาณนี้แหละครับผมนี่เดี๋ยวผมพาไปดูเพจนะคะเลยนะครับผมเพจเขาก็น่าจะประมาณนี้นะคะผมก็อย่าลืมไปกดถูกใจเพจเขาเลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะคะผมท่านผู้ชมก็ประมาณนี้ผมขอฝากเพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวไปดูคลิปกันเลย
อ๋อกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนตั้งค่านะครับผมลากยิงหัวของปืนกลนะครับผมก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี่นะครับผมการควบคุมนะครับผมไปปรับแต่งปุ่มนะครับผมให้ปุ่มยิงนะครับผมให้เล็กๆหน่อยนะครับผมเพราะว่าถ้าสมมุติเราปรับปุ่มยิงใหญ่นะครับผมมันจะลากยิงหัวยากมากนะครับผมก็ให้เราปรับปุ่มนะครับผมให้เล็กๆประมาณสัก50นะครับผมกำลังดีเลยนะครับผม50 52ประมาณเนี้ย55ประมาณนี้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมส่วนการตอบสนองนะครับผมให้ปรับเป็น80ถึง85นะครับผมขอปรับเป็น85นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวไปดูวิธีการยิงหัวกันเลยนะครับผมโอเคนะครับผมเดี๋ยวผมจะสอนสาธิต2ปืนนะครับผมก็การยิงสกานะครับผมก็ลากเบาๆนะครับผมถ้าหมุนลากแรงมันก็ได้นะครับผมแต่ว่ามันจะแบบติดหัวยากคือมันจะแบบมันจะเกินหัวนะครับผมมันคือแบบ มันติดหัวจริงๆอ่ะแต่ว่ามันจะเกินหัวไปใช่ไหมสมมุตินี่คือหัวนะสมมุตินี่คือหัวแต่มันก็จะยิงไปตรงเนี้ยคือมันจะเกินๆนะครับผมก็คือให้ลากเบาๆหน่อยนะครับผมแต่ว่าไม่ได้เบาถึงแบบช้านะครับผม ส่วน MP40 นะครับผมเวลาแบบเขาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเสร็จแล้วผมอยู่ตรงนี้แอบแล้วยิงอ่ะคือลากแรงๆเลยนะครับผมคือลากแบบปุ๊บเลยนะครับผม ลากปุ๊บลงมาอย่างเงี้ยคือลากได้เลยนะครับผมถ้าส่วนใช้สโคปนะคะผมต้องอยู่ระยะปานกลางนะคะผมถึงไกลได้เลยนะเพราะว่าแบบมันจะแบบยิงหัวง่ายนะ ถ้ามุดอยู่ระยะใกล้ไปก็จะยิงหัวยากนะคะผม ก็ประมาณนี้เนาะถือว่า MP ก็มันก็จะยิงได้ระยะกลางนิดๆกับระยะใกล้นะคะผมส่วนระยะไกลก็ทิ้งขาดไปเลยนะไม่ได้เลย นะคะผม ก็มันน่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะคะผู้ชมก็คือที่เหลือนะคะผมมันจะไปฝึกกันเองนะคะผมส่วนถ้า MP นี่ก็แบบแล้วแต่คนใช้เลยนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูไฮไลท์ได้เลย
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always.